วันนี้อยู่กับนาฬิกาทองคำที่ผมคิดว่าคุ้มค่าที่สุดที่ Cartier ผลิตขายอยู่ตอนนี้นะครับ สวัสดีครับบอม VRTREASURE ครับ สวัสดีแฟนๆ VRTREASURE แล้วก็แฟนๆ วี อาร์ Timeless นะครับ วันนี้อยู่กับตัวนาฬิกา Santos de Cartier นะครับ ตัวเรือนเป็น Pink Gold นะครับ แล้วก็มาในเวอร์ชั่นที่สายก็เป็น Pink Gold ด้วยนะครับ เหตุผลที่บอมบอกว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยคุ้มค่าน่าใส่มากๆสำหรับคนที่กำลังหานาฬิกาทองคำณปัจจุบันคือด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยตัวที่บอมมารีวิวเนี่ยเป็นไซส์ medium นะครับ ซึ่งไซส์ medium เนี่ยขนาดอยู่ที่ สามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีความหนาอยู่ที่ แปดจุดแปดมิลลิเมตรนะครับ ไซส์ medium เนี่ยสำหรับผมเนี่ยเป็นไซส์ที่เป็นยูนิเซ็กซ์นะครับ หรือว่าเทียบง่ายๆก็คือเป็นผู้ชายก็ใส่ได้นะครับ ผู้หญิงก็สามารถใส่ได้นะครับ feeling การใส่ของนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยผมว่าใกล้เคียงกับนาฬิกา Rolex ไซส์ สามสิบหกมิลลิเมตรนะครับ แต่จุดที่น่าสนใจของนาฬิกาเรือนนี้คือ ด้วยความที่เวอร์ชันของตัว Santos de Cartier ตอนนี้เนี่ย Cartier ได้พัฒนาหลายๆเทคโนโลยีเข้าไปในนาฬิกาเรือนนี้ครับ อันแรกคือนาฬิกา Santos de Cartier ที่มาพร้อมกับสายที่เป็นทองคำแบบนี้หรือว่าเป็นสายเหล็กนะครับ เขาจะมีฟังก์ชัน Quick Switch ก็คืออย่างที่ผมเคยทำรีวิวไปคือ ตัวสายเหล็กเนี่ยสามารถถอดออกได้ด้วยตัวเองโดยการกดปุ่มด้านหลังของนาฬิกาเดี๋ยวผมให้ชมอีกทีตอนรีวิวนะครับ สามารถเปลี่ยนสายทองคำเนี่ยเป็นสาย alligator สีเทานะครับที่เขาจะแถมให้มาในชุดของตัวนาฬิกาเรือนนี้ด้วยนะครับ อีกทั้งตัวตัวข้อของข้อทองคำพวกนี้เนี่ยมันจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เรียกว่า Smart Link นะครับ ก็คือเราสามารถใช้เครื่องมืออันหนึ่งที่ Cartier แถมให้กดที่ด้านหลังสายนะครับ ก็สามารถถอดข้อออกได้ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งการที่มันมีฟังก์ชันของสายนาฬิกาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเองได้เนี่ย มันทำให้เกิดประโยชน์อย่างหนึ่งที่ผมมองว่ามันสำคัญมากคือเราสามารถแชร์นาฬิกาเรือนนี้ให้กับคนข้างตัวใส่ได้นะครับ หรือว่าเราสามารถเปลี่ยน feeling การใส่นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยให้เป็นแบบเน้นความหรูหราแล้วก็ใส่เป็นสายทองคำนะครับ หรือถ้าต้องการความแบบดูดูวินเทจดูสปอร์ตขึ้นอีกนิดนึงเราสามารถเปลี่ยนเป็นสายหนังจระเข้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูที่สเปคของนาฬิกาเรือนนี้ครับอย่างที่ผมแจ้งคือไซส์ medium เนี่ยเป็นไซส์ สามสิบห้า มิลนะครับ แล้วก็หน้าปัดเนี่ยจะเป็นออกสีขาวเงาๆหน่อยนะครับ เข็มจะเป็นเข็ม blue steel นะครับ ตัวเลขเป็นเลขโรมันซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Cartier อย่างที่ผมแจ้งไปบ่อยๆนะครับ แต่ว่าความพิเศษของเรือนนี้เนี่ยหลายๆคนยังไม่รู้ว่าตัวเม็ดมะยมเนี่ยโอเคทั้งเม็ดเนี่ยผลิตมาจากทอง pink gold สิบแปด เค นะครับ แต่ว่าตรงจุดที่คนชอบเห็นเป็นสีน้ำเงินเนี่ยหลายๆท่านจะคิดว่านาฬิกา Cartier ทุกรุ่นเนี่ยตัวสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นไพลินนะครับ ซึ่ง ไพลินเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในนาฬิการุ่น top ๆของ Cartier เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นพวกรุ่นที่เป็นตัว stainless steel เนี่ยตัวเม็ดมะยมเนี่ยจะใช้คำว่าเป็น synthetic spinel นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวรุ่นที่เป็นทองคำแบบนี้เนี่ยจะใช้เป็น blue sapphire ครับ ซึ่งมันจะเป็นอีกคลาสหนึ่งของนาฬิกานะครับ ความหนาอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ด มิลกว่าๆอย่างที่ผมแจ้งนะครับ ซึ่งเป็นความหนาของนาฬิกาที่ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่บางเกินไปนะครับถ้าใครเคยเห็นนาฬิกาตัว Santos หนึ่งร้อย ก็คือ Santos รุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยนาฬิกาจะมีความหนาอีกนิดนึงนะครับ ซึ่ง Santos de Cartier ผมมองว่าทำความหนาได้อย่างลงตัว คือไม่บางไปไม่หนาไป แล้วก็สามารถใส่เป็นนาฬิกาแนวเดรสได้นะครับ เดี๋ยวผมมาให้ชมการทำงานของฟังก์ชัน Quick Switch นะครับ อย่างที่ผมบอกคือนาฬิกาเรือนนี้สามารถ สามารถเปลี่ยนสายได้ด้วยเองครับ เพียงแค่เรากดปุ่มที่ปุ่มสีเทาตรงนี้นะครับ กดปุ๊บเราสามารถดันออกครับ สายสามารถหลุดออกมาได้อย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วเวลาใส่กลับเข้าไปเนี่ยเราก็สามารถ ดันกลับเข้าไปอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่งง่ายมากๆนะครับ ส่วน Easy Link ผมอาจจะไม่ได้ แสดงให้ดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดรอยที่ตัวนาฬิกานะครับ แล้วก็นาฬิกาเรือนนี้เนี่ย ตอนที่อย่างที่ผมบอกคือเขาจะให้สายมาอีกชุดหนึ่งครับ ก็คือสายตัวนี้นะครับ เป็น alligator นะครับ เป็นลายสวย แล้วก็เป็นลายสีเทาๆนะครับ แล้วก็จะมีตัว buckle ที่เป็น pink gold มาเช่นเดียวกันมาในชุดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งทุกเรือนเนี่ยสามารถไปซื้อสายเพิ่มสมมติว่าเราเป็นคนชอบสายหนังสีอื่นเนี่ยก็สามารถไปไปเบิกช็อปที่ Cartier ได้นะครับ ก็จะเป็นเป็นหน้าตาประมาณนี้ แต่ว่าสังเกตที่หัวนะครับ หัวตัวนี้จะพิเศษกว่า ซึ่งเราไม่สามารถไปซื้อจากร้านทำสายหนังข้างนอกได้ มันจะเป็นฟังก์ชันที่เขาแฝงไว้ที่ตัวสายเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่านาฬิกาไซส์ medium ตัวนี้เนี่ยเวลาอยู่บนข้อมือไซส์เจ็ดนิ้วของผมจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากวิธีการแกะสายเหล็กออกมานะครับ ก็คือสามารถกดที่ปุ่มด้านข้างนี้ครับ กดมันจะเปิดทั้งสองข้างนะครับ เป็นบานพับแบบผีเสื้อนะครับ พอใส่บนข้อมือเนี่ยของข้อมือเจ็ดนิ้วของผมจะได้อารมณ์ประมาณนี้ อย่างที่ผมบอกคือ feeling ของนาฬิกาเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับนาฬิกา Datejust สามสิบหก มิลนะครับ ใครที่เคยใส่แล้วก็จะได้อารมณ์ความรู้สึกใกล้เคียงกัน ความรู้สึกผมนะครับ ผมเป็นคนชอบใส่นาฬิกาไซส์กลางอยู่แล้วครับ เวลาใส่เรือนนี้ผมรู้สึกว่าก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ยิ่งเวลาเปลี่ยนเป็นสายหนังจระเข้ที่เขาแถมมาให้เนี่ย ผมว่ามันก็ดูดูเท่ดีครับ แล้วก็ดูวินเทจดีนะครับ เป็นลุคที่แบบนาฬิกาไม่ใหญ่ เกินข้อมือเกินไปนะครับ อีกจุดที่น่าสนใจของนาฬิกา Santos de Cartier ในเวอร์ชันที่เป็น Pink Gold แบบนี้ก็คือ นาฬิกาเรือนนี้ผมเชื่อว่าในท้องตลาดเนี่ยมีน้อยมากๆนะครับ ด้วยความที่นาฬิกาเนี่ยเป็น Full Pink Gold ทั้งตัวนะครับ แล้วก็ราคาในช็อปค่อนข้างสูง ฉะนั้นหาตัวเทียบในท้องตลาดยาก หรือว่าเราจะไปเดินตามห้างสรรพสินค้าจะหาคนที่ใส่รุ่นเดียวกับเราเป็นวัสดุแบบนี้ก็ยากมากๆนะครับ แต่ว่าโชคดีคือรอบนี้เนี่ยผมได้ราคามาในราคาที่ดีมากๆครับ นาฬิกาเนี่ยยังมีซีลอยู่ที่ตัวนาฬิกานะครับ แล้วก็มั่นใจว่าราคาที่ผมเปิดขายเนี่ย ผมเช็คจากทั้งตลาดในประเทศแล้วก็ตลาดต่างประเทศแล้วเนี่ยดีที่สุดแน่นอนนะครับสำหรับคลิปรีวิว Santos de Cartier เรือนนี้นะครับที่เป็นเวอร์ชัน Pink Gold Size Medium หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดใครถูกใจคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าส่งให้เพื่อนๆที่กำลังมองหานาฬิกาทองคำแบบนี้ ให้ได้ดูรีวิวนี้ก่อนที่จะตัดสินใจซื้ออีกทีนะครับยังไงฝากกด subscribe หรือว่าติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าครั้งหน้าบอมมีนาฬิกาอะไรพิเศษพิเศษเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้ชมอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ